อดีตผู้พิพากษาของขึ้นท้าอัจฉริยะแน่จริงพูดชื่อมาเลยใครคือไอ้ขี้เมา จากคดีแตงโมนิดาก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องจากหลายๆฝ่ายนอกเหนือจากผลการตรวจสอบเบื้องต้นผ้าขาวคาดเอวที่บังแจ็คอ้างว่าเป็นของแตงโมพร้อมมีคราบเลือดสรุปแล้วไม่ใช่ของแตงโมล่าสุดค่ะทนายชนบทได้โพสต์ซัดอัจฉริยะหลังโดนเรียกว่าขี้เมาโดยทนายชนบทเจ้าของเพจกฎหมายชนบทได้โพสต์ว่าคุณอาจแน่จริงเอ่ยชื่อมาตรงๆว่าผมคือไอ้ขี้เมาสิครับในวันที่อาจารย์คุณหมอธวัชชัยสาธิตเรื่องใบพัดเรือที่บ้านของศาสตราจารย์สอเสือซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนวิชากฎหมายให้ผมมาตั้งแต่ผมเรียนอยู่ปีสองถึงปีสี่คุณอาจคงไม่รู้ว่าเป็นบ้านอาจารย์สอเสือของผมใช่ไหมครับทุกคนเกือบยี่สิบคนต่างเป็นพยานให้ผมได้ว่าผมเมาเบียร์หรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้อดีตผู้พิพากษาก็ได้โพสต์ข้อความว่าด่าผมไปเถอะครับอีกไม่เกินสิบวันก็จะรู้ว่าผมมีท่าทีเปลี่ยนไปจากเดิมเพียงใดหรือไม่อย่าลืมว่าผมเป็นเพื่อนโสพลพ่อของน้องแตงโมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ